วันนี้นะวินมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอนะครับข้างๆวินนี่เลยนะครับเจ้า Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ Extremo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวนี้ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองก่อนออกรถนะก่อนส่งมอบรถเราขัดเคลือบสีให้ทำสปาภายนอกภายในให้นะครับและ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะออกรถฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับผมนะมาดูกันเลยนะฮะคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยนะครับที่ Perfect Car ครับวันนี้นะวินมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอนะครับข้างๆวินนี่เลยนะครับเจ้า Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ Extremo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวนี้เป็นเกียร์ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมราคาหลังหักส่วนลดเนี่ยเรียกว่าเบามากเลยนะคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็มีรับประกันให้เหมือนเดิมนะสูงสุดถึง สอง ปี สองหมื่น โลเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับผมแล้วก็ก่อนออกรถนะก่อนส่งมอบรถเราขัดเคลือบสีให้ทำสปาภายนอกภายในให้นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้น้ำมันเครื่องเสร็จสรรพเลยแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะครับเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะออกรถฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับผมนะมาดูกันเลยนะฮะคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะกระจังหน้าเขามาเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมถึงกันชนหน้าเนี่ยก็ดูดุดันนะแล้วมีชุดแต่งมาตามสไตล์ Camry แบบนี้เลยนะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับที่มี เป็นโปรเจคเตอร์สองดวงต่อหนึ่งโคมเรียบร้อย Daytime Running Light มีมาพร้อมนะไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกันชนนะครับผมไฟตัดหมอกมีมาครบเลยนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Extremo ครับจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึงก็คือล้อแม็กนะคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับรัดยางมิชลินมาใหม่มากๆให้ทายปีอะไร อ่ะผมเฉลยเลยแล้วกันนะคันนี้ปีสองพันอ่ะยางปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับผมนะยางใหม่มากๆนะรถสวยเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับ อ่าเราตรวจสอบมาเรียกว่าดีมากๆครับนะแล้วก็ได้ความเป็นสีขาวด้วยนะดูมีเสน่ห์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันว่าสวยเดิมจริงไหมนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะฮะ เริ่มมาจากน็อตหัวประตูเลยครับด้านหน้านะฮะ แกะ ตัว กระดูกงูให้ดู นะครับอันนี้ก็เป็นน็อตประตูด้านหลังแล้วก็แผ่นเพจนะที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เลยนะครับกระดูกงูนะครับ ด้านหน้าเดิมๆนะไม่มีไขอ่าไม่ใช่สิไม่มีทำสีหรือว่าตีมาใหม่นะเพราะว่าเหล็กเนี่ยทำมามายังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมนะตัวนี้เขา เขาเรียกว่าเชื่อมโดยหุ่นยนต์นะครับ เม็ดอ่าตัวรอยเชื่อมเนี่ยก็จะเรียงสวยแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับ มาดูประตูด้านหลังกันบ้างคราวนี้ก็ด้วยความเป็น Extremo นะครับเบาะภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับด้ายสีแดงเนี่ยดูแล้วหรูหรานะแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะครับผมแอร์มีสองตอนเรียบร้อยนะภาย ด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายแน่นอนนะตามสไตล์ Camry แต่ก็ยังแอบซิ่งแอบสปอร์ตอยู่นะ ด้วยความที่เขามีชุดแต่งมานะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นกระดูกงูด้านหลังยางนี่แข็งมากๆนะแน่นมากๆนะครับเรียกว่าแทบจะไม่ไม่เคยแกะเลยมั้ย ตอนซื้อดูเราตอนดูตอนซื้อเราน่าจะแกะนะก่อนหน้านี้น่าจะไม่เคยแกะเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบริษัทมาก่อนนะครับผมนะก็ใช้งานมาพอสมควรนะครับแต่การดูแลการ service เนี่ยเรียกว่าถึงทุกระยะแน่นอนนะครับสังเกตจากยางได้เลยนะยางปีใหม่ๆเลยปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยคือเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเลยนะก่อนขายนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์มานะ แล้วก็มีอ่าเขาเรียกสเกิร์ตด้านหลังนะก็เป็น Extremo เลยเดิมๆจากโรงงานนะครับไฟท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีสี่จุดด้านหน้ามีให้อีกสองจุดแล้วก็แน่นอนเครื่องยนต์เป็นระบบ ดี โฟร์ เอส เรียบร้อยนะประหยัดน้ำมันมากตัวนี้นะครับผมแล้วก็โลโก้ Extremo ก็อยู่ด้านนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ นี่ครับ ภายห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็กว้างขวางนะตามสไตล์ Camry เหมือนเดิมนะครับผม มาดูในซุ้มล้อยางอะไหล่กันนะครับนี่ก็เป็นยางอะไหล่เนี่ยตัวนี้ก็จะได้เป็นลายเดียวกันกับรถเลยนะยางอะไหล่เดิมๆเลยนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดิมๆเลย นะครับ โอเคแล้วก็นี่ครับ รอยกาวรอยยาแนวนะครับจากโรงงานนะอยู่ครบนะ อย่างที่บอกเลยนะดูคลิปนี้ซื้อได้เลยนะถ้าชอบถ้าหาอยู่นะและในในราคานี้นะ หลังหักส่วนลดแล้วนะ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมในราคานี้ถ้าชอบอยู่จังหวัดไหนซื้อได้เลยไม่มีผิดหวังแน่นอนตัวจริงสวยมากนะครับผมนะตัวจริงสวยมากไม่รู้ในกล้องเป็นยังไงนะฮะ ชึบ ก็นี่มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับขนแมวอยู่ตรง อ่า ฝากระโปรงท้ายนะตรงนี้น่าจะขัดออกได้ไม่มีปัญหาถ้าอยากได้สีเดิมบอกอยากให้ทำให้ใหม่บอกได้เลยนะจัดการให้ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนิดนึง เรียกว่าเบาะหลังเนี่ยผมว่าใช้มาค่อนข้างน้อยนะ มันไม่ค่อยมีรอยแตกรอยยับเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็แอร์ก็มีเป็นสองตอนเรียบร้อยแล้ว ห้องโดยสารแน่นอน Camry กว้างขวางอยู่แล้วนะครับผมตัวผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนโทษทีนะครับผมก็สบายสบายตรงนี้มีไฟที่วางมือนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ครบครบ เบาะหนังสีดำนะครับ ก็ น่าใช้งานมากๆนะครับผมม่านหลังก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างคันนี้มีอะไรมาให้อีกนะฮะ นี่เลย เริ่มจากแผงประตูเลยนะครับ กระจกเป็นปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับ central lock มีมาแล้วนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าแน่นอนพับออโต้ด้วยคันนี้นะครับ Memory Seat อีกสองแบบสองตำแหน่งนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้ เดินหน้าขึ้นลงนะครับ ปรับพนักพิงรวมถึงปรับที่ด้านหลังได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยก็มี Park Sensor ครับนะฮะ Blind Spot Monitor นะ Traction Control นะการลื่นไถลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกพับข้างที่เป็นออโต้นะฮะ โอเค ถัดมาก็ไฟหน้าแน่นอน Camry Auto ที่ปัดน้ำฝันเออที่ปัดน้ำฝัน ที่ปัดน้ำฝนออโต้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พิเศษที่ใน Camry ตัวปกติไม่มีนะครับ Paddle Shift Extremo มีมาเรียบร้อยนะครับ รวมถึง Cruise Control ด้วยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ Multifunction สองฝั่งนะนี้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ ก็จะได้เป็นเครื่องเสียงนะครับตัวดีเป็น เจ บี แอล นะลำโพงทุกตัวในในรถนะครับผม ก็วิทยุก็เป็น จอแบบนี้นะ touch screen มีเนสายการ์ดเนตรงนี้นะฮะเกียร์เป็นเกียร์ถุงเรียบร้อยเดินด้ายสีแดงหล่อมากนะครับผมหล่อมาก ก็ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของอ่าม่านหลังที่เป็นไฟฟ้านะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Power Outlet นะครับ รวมถึง Wireless Charger ก็มีมาให้เรียบร้อยนะ เบาะด้านข้างคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะ แล้วก็มาดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้ไมล์สองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลนะครับ รถวิ่งมาเยอะจริงนะ แต่เข้าศูนย์ service ดูแลทุกระยะแน่นอนนะครับผม รับประกันได้เลยนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะ ดูไปดูซิว่าแบบฝามันมีแกะมาบ้างไหม อ่าคานหน้ามีไขมาหรือเปล่าที่บอกว่ารถเดิมรถสวยเนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยมา ชึบ โอเคครับเปิดมาดูจากฝากระโปรงได้เลยนะน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับผมรวมถึงรอบๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นซุ้มเบ้าโช้คนะคานหน้า อ่าแบตตรงนี้อาจจะเคยเปลี่ยนมานะเคยไขมาเล็กน้อยนะครับผมนะแล้วก็น็อตคานหน้าเนี่ยดูสังเกตจากตรงนี้ก็ได้เพราะมีพลาสติกบังอยู่นะครับก็ไม่เคยไขไม่เคยแกะเรียกว่าสวยเดิมนะครับก็เป็นเครื่องที่เป็นฝาเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเครื่อง gen ใหม่นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับก็ใครหาอยู่นะ Extremo แล้วอยากได้สีขาวเพราะก่อนหน้านี้เรามีสีดำมาหนึ่งคันนะก็ อย่าพลาดเลยคันนี้นะครับรถสวยจริงนะอยู่ กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็เรียนเชิญนะเข้ามาดูรถที่ร้านได้เลย หรือใครกลัวว่ารถขายไปก่อนก่อนมาถึงนะใครผิดหวังจะคันเก่าๆไปนะครับก็โอนจองมาก่อนได้เลยนะครับผมนะเบอร์เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ย้ำกันอีกทีนะคันนี้เป็นเจ้า Camry สองจุดศูนย์ นะ Extremo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หลังหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมแล้วก็การรับประกันนะเรามีไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับผมรับประกันให้สูงสุดได้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลเลย ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทออกรถใช้เงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลยนะครับผมแล้วก็มีเรามีสมุดรับประกันให้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือรับประกันนะ Service Book ของทาง Perfect Car ครับผมนี่เปิดมาก็จะมีข้อมูลรุ่นรถนะสีรถเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ทะเบียนนะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่เจ้าของรถนะครับรวมถึงลายเซ็นพนักงานขายนะลายเซ็นผู้จัดการเบอร์โทรเบอร์โทรออฟฟิศนะครับผมนะครบเลย แล้วก็การตรวจเช็คก่อนส่งมอบรถยนต์นะยี่สิบห้ารายการนะครับผมก็จะมีชื่อผู้ตรวจข้อมูลรถอีกหนึ่งทีนะครับผมก็มีให้คุณลูกค้าของ Perfect Car ทุกท่านนะครับผมนะก็สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครหารถ Camry สวยๆไว้ใช้หรืออยากดูรถรุ่นไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ